สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับช่อง ART Channel มื้อนี้เฮามีเมนูมานำเสนอ นั่นก็คือ ซั่วขนมจีน อันดับแรกเฮาต้องไปเตรียมวัตถุดิบก่อนว่ามีอิหยังบ้าง ตอนนี้ขออนุญาตไปเตรียมวัตถุดิบก่อน แล้วก็จะเฮ็ดวิธีทำให้เบิ่งพร้อม ตอนนี้เฮาไปเตรียมวัตถุดิบกันเลย ไป นี่แหละครับ นี่คือวัตถุดิบหลักของเฮาพี่น้อง คือขนมเส้น ตอนนี้เอามันไปแช่น้ำร้อนก่อน ให้มันนิ่มนะครับ แล้วก็มีพริกป่น มีน้ำตาล บักนาว เฮามักแบบใดเฮาก็ใส่แบบนั้น ที่ขาดบ่ได้คือชูรส ผงนัวนั่นเอง เครื่องเคียงของเฮามีแคบหมู แคบไก่ ลูกชิ้น ผักบ่เอา บ่มักกิน อันนี้อุปกรณ์เครื่องสับของเฮาแบบนี้ อันดับแรกเฮาต้องรอขนมเส้นให้มันนิ่มๆ ซะก่อน เดี๋ยวรอขนมเส้นจักหน่อย เดี๋ยวมาพ้อกันเด้อพี่น้อง
Won't you call me when you get this?
ขั้นตอนแรกของเฮานะครับ เฮาจะมาเฮ็ดน้ำซอสมันก่อนนะครับ <coughs> อันดับแรกเฮาใส่พริกป่นเข้าไปเลย มักเผ็ดหลายก็ใส่หลาย อันนี้ใส่ประมาณนี้นะครับ ต่อไปเฮาก็จะใส่น้ำตาล น้ำตาลนี่เฮาก็จะเทลงเลย เฮามักหวานนะครับผม พอเฮาใส่น้ำตาลกับพริกลงไปแล้ว ขั้นตอนต่อไปเฮาก็จะใส่ชูรสนะครับ ชูรส อันนี้เฮาก็เน้นแน่ เฮาบ่ค่อยใส่หลายเท่าใดนะครับผม ได้ประมาณนี้นะครับ แล้วเฮาก็จะบีบบักนาว บีบบักนาว ไผมักเปรี้ยวใส่เปรี้ยวนะครับ อันนี้ใส่อันหนึ่งก่อน ต่อไปขาดบ่ได้นะครับ น้ำปลาร้านะครับผม นี่นะครับ ใส่ลงไปเลย ประมาณนี้นะครับ แล้วเฮาก็จะนำขนมเส้นเฮาลงมาคลุกนะครับผม คลุกแบบนี้ซะก่อนนะครับ ให้มันได้แบบนี้ ในน้ำก็ใส่ลงไปเลย ประมาณนี้นะครับ จั่งซี้นะครับผม คลุกครับ
ให้เข้ากันนะครับ กลิ่นหอม กลิ่นหอมมาก เราต้องบีบบักนาวลงไปอีกสักอัน เบิ่งนะครับ ผักเฮาบ่มีนะครับผม บ่ใส่ บ่ใส่ก็แซ่บคือกัน นี่นะครับ ครับผม หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับผม แล้วก็จากนั้นเราก็ขยำแคบหมูลงไป ซื้อมาสองอันนะครับ อันหนึ่งเอาใส่ข้างคลุกไปนำกัน อันหนึ่งเอาไว้กินกับ
นะครับ ครับผม ส่ำนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ รสชาติตามใจเฮาเลย เฮามักแบบใดเฮาก็ใส่แบบนั้นนะครับผม ตอนนี้ขอตัวไปจัดใส่จานก่อนนะครับ แล้วมาเจอกันตอนจัดจานแล้วก็ตอนกินนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆ ตอนนี้เฮาก็ได้ขนมเส้นของเฮาแล้วนะครับ มีขนมซั่วขนมเส้นนะครับ แล้วก็แคบหมู มีหนังไก่ แล้วก็มีลูกชิ้นทอดนะครับ แต่ผักบ่มีนะครับ บ่มัก เฮาจะมาทำการกินกันเลยนะครับ อร่อยดีครับ เอา ขยับกล้องไปก่อนเด้อ หันกล้องมาก่อนเด้อพี่น้อง บ่ถนัด ช้อนเฮามาใส่นะครับ กินเลย อร่อย คำใหญ่ๆ เลย เฮ้ย มันเข้าคอ เฮ้ย สมัครเลย <coughs> สูตรแฮงโพด มันก็เลยสมัคร แคบหมู แคบหมูพี่น้อง อร่อย อ้าว แซ่บ แซ่บมาก เมนูง่ายๆ นะครับ เฮ็ดง่ายพร้อม กินได้ อร่อย เฮามักแบบใด รสชาติแบบใดเฮามัก เฮาก็ใส่ตามนั้นเลย มักผักมักหยัง หลายคนก็มักผักแล้วก็ใส่ผักลงไปเลยก็ได้นะครับ แต่ว่านี่บ่กินผัก มื้อนี้บ่อยากกินผักก็เลยบ่มีผักนะครับ มีแต่แคบหมู หนังไก่ ลูกชิ้น ส่ำนี้พอ แคบหมูครับ ลูกชิ้นนะก็มีนะ ไม้ 5 บาทพี่น้อง ขายถูกๆ อร่อย แคบหมู อร่อยมาก อร่อยที่สุด กินจนว่าบ่ได้เว้า แซ่บหลาย คลิปก่อนลงไป มีคนมาเม้นว่าให้เว้าภาษาอีสานจั่งซี้ล่ะ จั่งมัก คลิปนี้ก็เลยเว้าภาษาอีสานอีกพี่น้อง ภาษาบ้านเฮาเนาะ ซูมใกล้ๆ หนังไก่พี่น้อง ของทอดแฮงมัก กินกับอีหยังก็แซ่บ มีเบิดล่ะ ขนมเส้นครึ่งโล เอาพี่น้อง กินผู้เดียวสิเบิดล่ะ มา เฮาสิมาซิมลูกชิ้น ไส้กรอกทอดนี่ เบิ่ง มานะ มาโฟกัส คำใหญ่ๆ พี่น้อง หนังไก่มันถืกน้ำยำขนมเส้น มันก็เลยบ่กรอบล่ะ แล้วก็แซ่บ น้ำมูกก็ย้อย แซ่บพี่น้อง ไปเฮ็ดกินลองเบิ่งเด้อ ครับ ไส้กรอก ไส้กรอกชีส สิเบิดแล้วพี่น้อง แน่นท้องกินบ่เบิด อิ่มแล้ว แต่ว่าก็กินเบิดหลายอยู่ หนังไก่แซ่บ มันเผ็ด มันแข็ง อิ่มแล้วพี่น้อง สิไปแล้วเด้อ สิไปแล้ว มาเบิ่งให้อยากนำ มาเฮ็ดให้กิน เฮ็ดให้เบิ่ง มากินให้เบิ่ง วิธีการทำง่ายๆ เลย ถ้ามักแบบใดเฮาก็ใส่ ไป อันนี้ส่งท้าย เบิ่ง เกลี้ยงเลย ไปแล้วพี่น้อง ถ้าพี่น้องมักคลิป โอ้ย มักคลิปนี้เนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ช่อง ART Channel แหน่เด้อ คลิปหน้าจะเฮ็ดหยังมาสู่กิน มาสู่เบิ่ง มาสู่แซ่บ จะได้บ่พลาดการติดชม สำหรับคลิปนี้ ไปก่อนเด้อพี่น้อง บ๊ายบาย พี่ อิ่ม ไปละ บ๊ายบาย